Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ปิดตลาดไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ดูก็ยังคงไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ดูเหมือนจะบวกขึ้นไป หนึ่งจุดสามสี่ หลังจากที่คุณพิธานะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับใน ในสภาผู้แทนนะครับ ก็หมายความว่า มันก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็เหมือนกับว่า ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นอีกขั้วหนึ่งหรือว่าจะเป็นพรรครองที่มีการอำนาจในการที่จัดตั้งรัฐบาล ซึ่งถ้าเกิดมาแบบนี้นะครับ ราคาหลายๆอย่างที่ เคยคาดการเอาไว้ที่มีผลพวงต่อ การปรับลงของขึ้นลงของราคาหุ้น เราก็จะไปดูกันนะครับ แต่ว่าเสียงสะท้อนที่ดีกว่าก็คือตัวเม็ดเงินนะครับ เม็ดเงินที่ไหลเข้านะครับ จะเป็นเสียงสะท้อนที่ดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปดูเม็ดเงินนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ดูเหมือนว่าเป็นตลาดที่ ยังคง ยังคงเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าจังหวะของราคานั้น ยังคงที่จะนะครับ ยังคงลบนะครับ ถือว่าเป็นตลาด ตลาดเขาเรียกตลาดล่างนะครับ หรือตลาดกลางๆนะครับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็ลบไป ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ถือว่าลบลงไปนิดเดียวนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสามจุดสองหนึ่ง จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับ ย่อตัวนิดหน่อย แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะสูงขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าสาม นะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆ จะไปที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เราคาดการเอาไว้เช่นนั้น Brent Spot กับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็เช่นเดียวกันก็จะไปที่ แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ส่วนนะครับแข็งค่าขึ้นมาก็คือค่าเงินบาทนะครับ ดูเหมือนว่าจะได้ข่าวดีนะครับ ราคาแข็งค่าขึ้นมาเหลือ สามสิบสาม บาทต่อ สามสิบสาม บาทจุดเก้าเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเงินเยนนั้นจะต้อง เงินบาทกับเงินเยนก็ดูเหมือนว่าอาจจะกลับขึ้นไปที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ย่านนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไป ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ จังหวะของการ เข้ามาหรือ Top Money In นะครับ ของรายได้วันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า Top Money In Top ห้า ของเราที่จะพูดแค่ ห้า ตัวนะครับ ก็จะมี BANPU มี AOT มี JMT แล้วก็ CBG แล้วก็ OSP นะครับ ห้า ตัวนะครับ ซึ่งนะครับตัวแรกก็จะเป็น BANPU แต่ว่าวันนี้เม็ดเงินนั้นรู้สึกว่าจะเข้าน้อยไปหน่อยนะครับ เพียง สองร้อยสี่สิบหกจุดสามสาม เอ็ม นะครับ แล้วก็มี value อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง เอ็ม นะครับ ถือว่ามากทีเดียวนะครับสำหรับ value ของ BANPU นะครับ ซึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีนะครับในลักษณะของการที่ บวกนะครับคึกคักนะครับก็มีผลดีมีจาก demand ในสหรัฐพุ่งขึ้นมานะครับ demand ในการใช้ไฟนะครับก็ ถ่านหินก็เลยอาจจะขายได้ออกได้ดีนะครับ ราคาวันนี้ของ BANPU ก็เลยบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับอย่างที่เราเรียนในท่านทราบว่า BANPU มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วทะลุเส้นสองร้อยวันมันจะไปที่ สิบสาม บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ล่าสุดเราไปดูนะครับ fundamental ของเขาก่อนนะครับ หลังจาก สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบเพียง ศูนย์จุดสามห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี พี อี ต่ำสุดๆนะครับ สองจุดหนึ่งเก้า เท่านะครับ แล้วก็มี ยิว สิบสองจุดหนึ่งสาม ถือว่า ยิว นี่เยอะมากทีเดียวเลยนะครับสำหรับตัว BANPU นี่ก็คือว่าทำกำไรได้อย่างมาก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 มายจริงนะครับแต่ว่ามี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับแล้วก็มีการปันผลเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะสูงที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับหุ้นต่างๆนี่ BANPU เพียง เก้าจุดสี่ห้า นี่ มีการปันผลเคยมีการปันผลตั้ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับปตทที่ปตทนั้นก็คือมี สามสิบสี่ บาท สามสิบสาม บาท สามสิบห้า บาทนะครับแต่ว่าปันผลเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไอ้จุดศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหลายๆครั้งในการ compare ระหว่างหุ้นนะครับก็ BANPU ก็ยังคงเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนรู้สึกว่าเจ้าของนะครับ ก็มีการเพิ่มทุนเพิ่มหุ้นเข้าไปก็หมายว่าซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาสำหรับ BANPU แสดงว่า BANPU ก็จะมีโอกาสที่จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูแนวโน้มของกราฟของ BANPU เป็นอย่างไรบ้างนะครับเข้าไปดูว่าเขาเป็นจังหวะที่จะทำกำไรยังไงนะครับสำหรับ BANPU นะครับ ก็ไปดูว่าจังหวะของเขานั้นก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหลังจากที่มีการซื้อเข้ามีผู้บริหารซื้อเข้าไป หลายเท่าทีเดียวนะครับซื้อหุ้น BANPU คืนเข้าไปนี่ ซื้อเยอะทะลุทะลวงทีเดียวนะครับถ้าเกิดลองไปไล่ๆดูว่ามีผู้บริหารซื้อเมื่อ สี่ห้า วันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะแสดงว่า BANPU นั้นแน่นอนว่าราคาถัดจากถัดจากนี้ไปก็จะมีโอกาสที่จะไปที่ สิบสาม บาทนะครับอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าการเคลื่อนที่ของราคานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อราคานะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ผกผันตามเวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุดสูงสุดจะลงมาต่ำสุดต่ำสุดจะขึ้นไปสูงสุดเป็น infinity ไปทางขวามือนะครับแต่ในระหว่างนี้ที่มันสูงต่ำสูงต่ำนี้นะครับถ้ามันจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้มันเป็น trend sideway down ถ้ามันจะเปลี่ยนเทรนมันจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ อาจจะชนตรงตรงนี้นะครับ ถ้าสามารถมี power อ่าหรือว่ามีแรงซื้อหรือจะมีแรง rebound อ่า turnaround ราคากลับขึ้นไป มันจะทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปทันทีขึ้นไปที่ สิบสาม บาท แต่ถ้ามันไม่สามารถทะลุได้มันจะย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ชนเส้น linear regression ด้านบนนี้ก่อนที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือแนวโน้มการเคลื่อนตัวของราคาของ BANPU นะครับ ซึ่งเราก็ย้ำๆให้ท่านได้ฟังหลาย ๆ ครั้งนะครับ ว่าจังหวะของมันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ วันนี้มี volume เข้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสาม million นะครับ นักทุนต่างประเทศไม่ไม่สนใจนะครับ นักทุนต่างประเทศคิดว่า BANPU ไม่น่าสนใจ พากันเทขายออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไปดูอีก channel หนึ่งในเวลาต่ำกว่าทุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องรอเวลาของนักทุนคือต้องสรุปยอดของนักทุนต่างประเทศจบภายในจบเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะครับ ก็ดูถัดมานะ อาร์ เอส ไอ ก็ยังพุ่งขึ้นไปที่ Overbought นะครับไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงอยู่นะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่สอง ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือหลักการของการ sideway หรือพุ่งขึ้นไปของราคายังคง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านนะพูดเยอะจังเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาดูจากตัวนี้จะเห็นว่า Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันแล้ว ราคา Bollinger Band เลือกขึ้นขาขึ้นนะครับ พุ่งทะลุขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันจะพุ่งทะลุขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับทำไมถึงต้องไปที่เส้นสองร้อยวันหนึ่งเส้นสองร้อยวันมันจะเป็นเส้นดูดดูดดูดราคาหาหาตัวมัน เมื่อดูดเสร็จนะครับ มันจะเป็นตัว resistance นะครับ resistance หรือ resistor นะครับ คือตัวต้านทานนะครับ มันก็จะผลักราคาลงมานะครับ ถ้า power ไม่มีนะครับ คือดูดขึ้นไปก็จริง แต่ว่าถ้าไม่มี power ทะลุขึ้นไปไม่ได้ มันจะผลักราคาลงมาก่อน แล้วก็จะถ้าเกิดมี power เมื่อไหร่ก็จะขึ้นไปชนอีกครั้ง ผ่านผ่านแรงทดสอบหรือแรงต้านเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้ มันก็จะเป็นการกลับ rebound ราคาขึ้นไปอย่างถาวรนะครับ แล้วก็ทิศทางของตัว linear regression จะก็จะค่อยเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปด้วยนะครับ นี่คืออกลยุทธ์หรือแนวโน้มการ sideway ขึ้นไป หรือวิธีการ sideway ขึ้นไปของ life cycle หรือวงจรชีวิตของราคาหุ้นนะครับ ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็หลังจากตรงนี้อาจจะเป็นตรงจบคลื่นลูกที่ ห้า ของของขาลงนะครับ ตรงนี้เป็นคลื่นลูกที่ ห้า ตรงนี้อาจจะเป็นลูกที่ สี่ ก็ได้นะครับ สาม ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ สาม สี่ ห้า จุดจบขาลงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดาๆมั่วๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ราคามันจะ sideway ไปขึ้นไป ถ้าถ้าไม่เชื่อก็รอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า channel เรานั้นก็ จะจากการที่เฝ้าเฝ้าแอบมองดูการเคลื่อนตัวนะครับ เราก็จะใช้ indicator อยู่ประมาณ สามสี่ ตัว ซึ่งไม่เหมือน channel อื่นหรือไม่เหมือนใครนะครับ เราก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นี่มันมีความหมายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามาหากัน มันย่อมจะมีแรงผลักไปทางหนึ่งทางใด มันจะเลือกข้างนะครับ สังเกตดูจากตรงนี้นะครับ ถ้ามันเลือกข้างขาขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อมันบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band ถ้ามัน sideway up ขึ้นไป มันก็จะค่อยๆบีบตัวแล้วเบี่ยงตัวขึ้นไปนะครับ เราก็ให้ท่านเห็นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันบีบตัวเข้ามากันแล้วนะครับ ถ้ามันเลือกเป็นขาลง มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ลงอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเกิดบีบตัวสั้นๆเข้าไปหากันนะครับ ท่านก็ลองดูจากตรงนี้นะครับ เราไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงนะครับแต่ว่า เราก็อ่านจากเกมเก่าๆของเขานะครับ ก็คือเมื่อเกิดการฆาตกรรมมามาแล้วนะครับ เมื่อมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันย่อมทิ้งร่องรอยนะครับ เมื่อย่อมทิ้งร่องรอย เราก็ดูร่องรอยของการฆาตกรรมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมองการเคลื่อนตัวของราคาให้เหมือนร่องรอยการฆาตกรรม เราก็จะเข้าใจว่าถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วในอนาคตมันย่อมเป็นอย่างนี้นี้ต่อไป ใช่ไหมล่ะครับ นี่คืออการสรุปรวบรวมเรียบเรียงวิธีการที่จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไร เราก็อ่านจากเกมแค่นี้เองนะครับ แล้วก็การ การที่ทำซ้ำๆย้ำๆนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เป็นเส้นแนวเทรดเดิมๆนะครับ ก็คือว่า มันจะขึ้นมาที่บริเวณเส้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อ มันจะชงมาชงมาที่แถวๆนี้เพื่อย้ำๆซ้ำๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อย ค่อยๆกลับตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ตัว BANPU ก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปที่ สิบสาม บาท สิบสี่ บาทในอนาคตนะครับ ถ้าเราดู time frame ดูจาก time frame week นะครับ ราคาก็จะไปประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ ก็ยืนยันด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ Top Money In ตัวแรกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสามสาม เอ็ม นะครับ ถัดมานะครับ AOT นะครับ ซึ่ง AOT นี้ก็กำลังจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่อ่าเจ็ดสิบ แปดสิบกับอ่าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี พี อี นะครับ ถ้าเราเห็นจะเห็นว่า หนึ่ง นะครับ พี อี ไม่มีนะครับ Yield ก็ไม่มี ปันผลก็ไม่มีนะครับ มีตอนเดิมทีนั้นมี อี พี เอส ติดลบนะครับ แต่ตอนนี้ อี พี เอส บวกนะครับ อี พี เอส ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ที่ไม่เห็นที่ไม่มีไม่มีอะไรเนี่ยแต่ว่า รู้สึกว่ามันเขาเขายังมี backup ที่ดีนะครับ AOT นะครับ backup อะไรครับ ก็มีหลายเจ้านะครับที่เป็น backup ของ AOT นะครับ ก็ไปลองดูนะครับว่าใครซื้อใครซื้อ AOT เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีเจ้าดูแลอยู่นะครับ ก็ ก็ก็เราก็พูดได้ใครๆก็พูดได้นะครับว่ามีเจ้าแต่ว่า ประเด็นก็คือเราไม่สามารถที่ยืนยันได้แต่ถ้ายืนยันได้ก็กลตก็เริ่มย่อมรู้ดีว่าใครเป็นคนผู้ซื้อมากที่สุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเราไม่ได้ว่าให้ใครนะครับเราไม่ได้อานิบูลลี่ใครนะครับแต่ว่าตัว AOT เมื่อขึ้นไปแล้วนะครับเราต้องไปดูนะครับจังหวะของเขาคือจังหวะอะไรนะครับก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับค่อยๆราคาเมื่อต่ำสุดนะครับเมื่อต่ำสุดของกรอบ linear regression ล่างสุดเสร็จก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปตอนนี้ก็ยังการการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับเขาเลือกข้างเป็นขาลงเขาก็กดลงมาเสร็จแล้วเมื่อเมื่อกดลงมาต่ำสุดเสร็จแล้วจนเจ้าเห็นว่าเออต่ำสุดพอได้ที่ทำกำไรเสร็จแล้วก็ค่อยๆบังคับราคาขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยดีกลับขึ้นไปนะครับก็จะไปชนเส้นสองและวันแล้วก็ย่อก่อนที่จะทะลุขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดถ้าเกิดท่านเห็นอย่างนี้นะครับเราก็คือเข้าที่บริเวณราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปจังหวะที่จะขายทำกำไรตอนแรกก็คือจังหวะเส้นหลอดสองและวันคือ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง นะครับเมื่อขายเสร็จแล้วมันย่อตัวลงมานะครับเราก็รอซื้อที่จุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็มันก็จะดีดกลับขึ้นไปแล้วทะลุขึ้นไปที่เจ็ดสิบสามบาทนี่คือแนวทางการวางกลยุทธ์ที่จะทำกำไรของ BANPU ไอ้ของของอภาขออภัยนะของ AOT นะครับเอาวันนี้นั้นมีมีมี volume เข้ามานะครับ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด million นะครับนักลงทุนต่างประเทศนั้นไม่สนใจเล่นเพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างประเทศเห็นว่าอ่ามันมันดูเหมือนว่าจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเราเราดูแล้วเราก็คาดว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี จะเป็นตัวตัวนำนะครับว่าการขึ้นลงของราคาจะต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี แต่ปรากฏว่าตัวนี้มีเซียนก็เลยอาจจะจะกดราคาเมื่อไหร่ก็ได้หรือจะทำราคายังไงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจในการเล่นนะครับนักทุนต่างประเทศเขาก็จะไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของนักทุนต่างประเทศ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับเสร็จแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ครับ up ขึ้นไปนะครับที่ ห้าสิบสาม นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เหนือ ห้าสิบห้า ขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับตัวนี้ก็ต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับถ้าถ้าราคาของ set นะครับยังคง sideway ขึ้นและเป็นสีเขียวราคาของ AOT ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นเช่นเดียวกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ set เป็นสีแดงปุ๊บ AOT จะฉวยโอกาสในการที่จะกดราคาลงมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความน่ากลัวของของการมีเจ้าไม่มีเจ้านะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือเราก็รู้กันแค่เรานะครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้าว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซ็ตลงตัว AOT จะกดตัวเองลงทันทีแล้วก็ฉวยโอกาสในการที่จะ dump ราคาลงมาเพื่อทำกำไรขั้นต่ำแล้วก็ปล่อยให้มันพุ่งพุ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งของราคานะครับต้องลองสังเกตดูดีๆนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เสร็จแล้วนะครับถัดไปตัวที่สามนะครับ JMT ก็เช่นเดียวกันนะครับ JMT วันนี้บวกขึ้นไปสองบาทนะครับยืนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับ ราคา สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับแต่ว่ามีการปันผลเพียง ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับก็น้อยกว่าของปตทนะครับ ปตท สามสิบสี่ บาทแต่ปันผล ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับคือเราต้องอ่า compare หรือเอาหุ้นที่มาเปรียบเทียบกันแล้วก็ดูว่าตัวไหนมันจะมีโอกาสที่จะทำกำไรไม่ว่าจะเป็นท่านจะรอเอากำไรแต่ราคาหรือท่านจะรอกำไรในการปันผลอะไรประมาณนี้ในขั้นตอนก็ต้องพิจารณาดูหลายๆอย่างนะครับเชื่อว่านักทุนนั้นย่อมมีความเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็รู้จักเลือกนะครับก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ M JMT นั้นก็มี พี อี อยู่ ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า เท่านะครับแล้วก็มีอยู่อยู่ สองจุดเก้าเก้าแปด นะครับแล้วก็มี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับแล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา บวกไป สิบห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขากำลังจะรีบคือจะ rebound กลับฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับเราต้องเข้าไปดูในกราฟของเขานะครับบอกว่าเป็นจังหวะค่อยๆ rebound ขึ้นมาใช่ไหมครับจังหวะที่เห็นก็จะเป็นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับหลังจากที่สามเดือนที่ผ่านมานะเขาติดลบนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั้นยังไม่ทำ new low นะครับประเด็นก็คือตัวนี้จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปเพราะอะไรครับ เราจะเห็นว่า JMT อาจจะประกาศผลกำไรไตรมาสที่สองและเป็นบวกราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปบริเวณนี้นะครับจะจะพุ่งทะลุขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันเพราะอะไรครับตรงนี้เป็นเส้นที่รู้สึกว่าเขาจะมา มามามี มีเส้นต่ำสุดเท่ากันนะครับ เมื่อไรก็ตามที่หุ้นมีเส้นต่ำต่ำสุดเท่ากันมันมีโอกาสที่จะ rebound หรือ turnaround ราคาพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับเราก็ดูจากเหตุผลที่จะพุ่งขึ้นไปได้ก็ต้องมีการรายงานผลการดำเนินงานรอบสองหรือ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เอฟ สี่สิบห้า ก็จะเป็นตัวรายงานผลนะครับว่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับถ้าเกิดผลงานออกมาดีราคาของเจ เอ ตัว JMT ก็จะมีราคาพุ่งทะลุขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับก่อนที่ย่อตัวลงมาแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปในที่สุดนะครับเห็นได้จากอะไรครับช่วงนี้นะครับมี volume เข้า สิบเก้าจุดสามสี่ million นะครับ volume ลงทุนต่างประเทศยังไม่เข้านะครับแล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่ ห้าสิบสาม นะครับมีโอกาสที่ขึ้นไปที่ overbought นะครับโดยมี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น zero นะครับแต่ตอนนี้ก็ยืนเหนือกว่าเส้นสีสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รออีกสักเล็กน้อยนะครับคือหลังจากน่าจะเป็นประมาณ ต้นเดือนหน้านะครับราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดต้นเดือนหน้าราคาก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะไปชนเส้น zero พอดีนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ พอดีนะครับแล้วก็การ sideway ราคาของเขาก็เลือกข้างนะครับเมื่อเขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นี่ บีบตัวเข้ามาหากันเสร็จปุ๊บเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นราคาก็จะพุ่งปู๊ดขึ้นไปนะครับ ไม่เชื่อรอติดตามดูนะครับ JMT จะเป็นเช่นนั้นนะครับรู้เราดูอ่านเกมเราก็รู้แล้วนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นเช่นนี้มันเป็นภาพเดิมๆที่ความทรงจำซ้ำๆเดิมๆเป็นประสบการณ์เดิมๆที่ทางแอดมินนั้นก็พบประสบเจอมาท่านก็ลองลองลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่าเราก็ต้องลองจับตาดูนะครับว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือจะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าท่านนักทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองเข้าเก็งกำไรในขณะนี้ที่ราคา สามสิบแปดจุดสองห้า เราก็จะไปจบที่ราคา ห้าสิบสี่ ห้าสิบ บาทนะครับต่างกันตั้งเกือบ ยี่สิบ บาทเลยนะครับน่าสนใจนะครับท่านนักทุนลองพิจารณาดูเฉยๆนะครับ แล้วแต่ท่านจะเชื่อไม่เชื่อนะครับความความคือความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับท่านอย่าป่าเอ่ออย่าเกิดดราม่ากันนะครับยังไงซะก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ วันนี้ก็บวกไปสองบาทนะครับสำหรับ JMT มีมีเม็ดเงินเข้าไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เอ็ม นะครับแล้วก็มี value เพียง เจ็ดร้อยยี่สิบสองไอ้ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ มาที่ตัวที่สี่นะครับคือ CBG นะครับคาราบาวกรุ๊ปนะครับตัวนี้นะครับเราบอกก่อนนะครับว่าคาราบาวกรุ๊ปนั้นจะมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปเพราะเนื่องจากว่าเขามีข่าวว่าจะผลิตโรงงานเบียร์นะครับแข่งกับ สองเจ้ายักษ์ใหญ่ของประเทศไทยถ้าเกิด CBG ตั้งได้สำเร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด การเดินเครื่องได้นะครับจะมีเบียร์ CBG เข้ามาในตลาดเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มูลค่าของหุ้นนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับแม้ว่าตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะ ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับเห็นได้จากอะไรครับมี พี อี สามสิบแปด สามสิบหกจุดสามแปด นะครับแล้วก็มี yield อยู่ สองจุดหนึ่งแปด นะก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสองหก แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับในราคา เจ็ดสิบ บาทแต่ว่ามีการปันผลเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็คือน้อยกว่าของปตท.นะครับปตท.มี สามสิบแปด บาท สามสิบสี่ บาท ปันผล ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แต่ว่าถ้าเรามองการไกลมองไกลๆออกไปนะครับเราจะต้องดูให้ดีๆนะครับว่าคาราบาวกรุ๊ปนั้น เดิมทีเขาเคยขึ้นไปถึงร้อยเกือบสองร้อยนะครับร้อย ร้อยกว่าร้อยกว่าๆนะครับท่านที่ติดดอยอยู่คราวนู้นแต่ตอนนี้ก็คือว่าคาราบาวกรุ๊ปกำลังจะกลับมาและจะ turnaround ราคานะครับโดยดูได้จากเห็นว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไปลบให้เขาลบไป แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนที่ผ่านมากับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็กำลังจะค่อยๆบวกกันต่อไปนะครับถ้าเราเข้ามาดูก็จะเห็นว่าจังหวะของมันแน่นอนว่าตอนนี้เหมือนกำลังจะค่อยๆกลับเทรนนะครับตอนนี้เขายังคงเป็นเทรนขาลงนะครับเป็น trend sideway down แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเมื่อเขา ราคายืนอยู่เหนือตรงนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับแต่จะไม่ sideway down ลงไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปเพื่ออะไรครับเพื่อเปลี่ยนเทรนนะครับจากขาลงตอนนี้ให้เป็นขาขึ้นก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับเห็นได้จากอะไรครับ volume นะครับเข้ามา เก้าจุดห้าห้า million นะครับแล้วก็นักทุนต่างประเทศยังไม่เข้าแต่ว่า อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้นไปที่ หกสิบสาม นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับกำลังไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หกหก นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับสำหรับ CBG และเราก็เมื่อไหร่ก็ตามที่รอจังหวะของการวันนี้ก็ปีนี้ปีเดือน เดือนนี้ก็เข้าใจว่าเขาขายคาราบาวได้ดีนะครับแล้วก็ส่งออกได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นผลดีกับคาราบาวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนว่า เมื่อนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา sideway ไปด้านข้างแล้วเปลี่ยนแกนการเคลื่อนตัวของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปราคามันจะค่อยดีดตัวเองตอนนี้น่าน่าจะเป็นจุดจบของราคาขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเทรนที่จะเปลี่ยนเทรนก็คือถ้าเราเข้าที่ราคาเจ็ดสิบบาทตอนนี้ท่านก็ต้องกัดต้องกัดฟันทนถือไปอีกนะครับไปอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนข้างหน้าราคาจะไปอยู่ที่ประมาณสักใกล้ๆร้อยบาทนะครับ ว่าไปไม่ว่าว่าไปนะครับว่าไปไม่ได้เลยนะครับของ CBG นี่จะ turnaround ราคา rebound ราคากลับขึ้นไปใกล้ๆเก้าสิบบาทใกล้ร้อยบาทก็เป็นไปได้นะครับในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับอันนี้ แอดมินก็เรียนให้ท่านทราบไว้ล่วงหน้านะครับเราก็รอรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอกาสนั้นก็คือการการเรียงตัวนะครับของ Bollinger Band นี่นะครับ คือสิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญที่บ่งบอกว่ามันจะ sideway ออกด้านข้างคือการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็เรียงตัวกันไปมากกว่าสามเดือนนะครับนับ หนึ่งตรงนี้ก็ได้หนึ่งตรงนี้แล้วก็ไปอีกสามเดือนถึงจุดนี้ราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ จับเชื่อไหมครับถ้าไม่เชื่อท่านลองพิสูจน์ด้วยการรอกันดูกันต่อไปนะครับเราเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับนี่คือ CBG นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ OSP นะครับ OSP วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับมาดู Fundamental ตัวนี้ดีกว่านะครับถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้ถ้าเทียบกับปตทนะครับเพราะว่าปตทนั้นปันผล ศูนย์จุดเจ็ด ส่วน OSP ปันผลอยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับด้วยราคาแค่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็มี ยิว อยู่ สามจุดหนึ่งสาม นะครับมี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสองหก แล้วก็มี พี อี สี่สิบสี่ เท่านะครับ แม้ว่ามี พี อี มากกว่าปตทก็ตามแต่ว่าการปันผลนั้นให้มากกว่านะครับด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เรามาดู สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกขึ้นไป หกจุดสามหนึ่ง นะครับแล้วก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดหกเจ็ด แต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดีดกลับขึ้นมาถึง หกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ถัวเฉลี่ยคือราคาก็ประมาณเท่าเดิมนะครับแล้วจะยังไงต่อล่ะวันนี้ก็มี Money In เข้ามา หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดสาม เอ็ม แล้วก็มี value อยู่ สามร้อยสามสิบสาม เอ็ม นะครับ จะเป็นยังไงต่อล่ะก็ต้องทำกำไรกันต่อไปนะครับเพราะจังหวะตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ OSP ก็จะค่อยๆกลับทิศทางนะครับ ค่อยๆกลับนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มสามารถยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาก็ sideway ขึ้นไปที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับราคา sideway ไปตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับเสียดายแทนที่ท่านที่ไม่ซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับคือที่ linear regression ตรงนี้คือปกตินี้อย่างที่เราเรียนให้ทราบเมื่อต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุดสูงสุดลงต่ำสุดต่ำสุดขึ้นสูงสุดสูงสุดลงต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับทีนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงครับมันก็จะ sideway down ลงมาถ้ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเทรนจากตอนนี้เป็นขาขา sideway down นะครับถ้าเขาสามารถเปลี่ยนเทรนนะครับเขาสามารถเปลี่ยนเทรนก็คือเขาจะ sideway ออกด้านข้างแล้วก็รอจังหวะโอกาสที่มาเปลี่ยนเทรนเป็นจังหวะขาขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเนื่องจากอะไรครับเลยเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าราคา sideway ไปด้านข้างตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยน sideway down ให้เป็น sideway up อย่างง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีโอกาสเปลี่ยน sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วราคามันเหมาะที่จะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเทรนนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะเปลี่ยนเทรนไปได้ง่ายๆเลยครับแค่ sideway ไปด้านข้างไม่ถึง ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แค่นั้นเองนะครับราคาก็จะเปลี่ยนไปเห็นได้จากอะไรครับ วันนี้มี volume เข้าไป สิบเอ็ดจุดสามเก้า million นะครับ นักลงทุนต่างประเทศยังไม่เห็นนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ หรือ overbought ได้นะครับโดยจังหวะของ อาร์ เอส ไอ นั้น ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับดูเหมือนจะเข้าไปที่เส้น zero ได้แม้ว่าตอนนี้ยังอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปอันนี้เราก็เรียนแหมเราอยากจะท้าทายเหลือเกินนะครับว่าให้ให้ดูตัว channel ให้ติดตามคลิปนี้แล้วครับเพื่ออะไรครับเพื่อดูว่าจังหวะของ OSP เนี่ยจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่าหลังจากนี้เมื่อเขามีราคายืนเหนือเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับราคาเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ sideway ขึ้นไปแล้วก็นำทิศทางของ linear regression จากตรงนี้ให้เป็น sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปแล้วราคาก็จะขึ้นไปที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ บาทนะครับต่อไปในอนาคตยืนยันด้วย time frame week นะครับว่าจังหวะถัดไปนั้นเขาจะไปที่ราคาที่เท่าไหร่ ราคาใกล้สุดนะครับจะไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะพุ่งขึ้นไปที่ สามสิบห้า บาทไปทดสอบอ่า resistance หรือแรงต้านทานที่เส้นสองละวันนะครับที่ สามสิบห้า บาทนะครับเห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลัง sideway up ขึ้นขึ้นไปนะครับรอแค่ volume เข้ามานะครับอันนี้คือ time frame week นะครับก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเอา Top ไฟว์ Money In ของวันนี้มาให้ท่านได้พิจารณานะครับเผื่อท่านกำลังจะแลเห็นหรือจะแลดู หุ้นเหล่านี้นะครับแล้วท่านก็ลองใช้เป็นกรณีศึกษาหรือเป็นตัวอย่างในการที่จะไปดูหุ้นตัวอื่นนะครับยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะครับหลายๆตัวเลยนะครับจังหวะวันนั้นวันนี้นะครับก็ sideway ขึ้นมาหลายตัวนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับท่านนักทุนครับยังไงก็กราบขอบคุณที่มารับชมแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าเราใช้ประสบการณ์ทั้งหมดของเราได้ได้ที่เห็นที่ผ่านมานะครับบอกให้ท่านนักทุนได้ลองพินิจพิเคราะห์นะครับเราก็อยากฉุดใจให้ท่านได้คิดให้ได้นะครับว่าจังหวะของมันนั้นมีโอกาสจะกลับฟื้นคืนขึ้นไปได้อย่างไรนะครับก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับยังไงฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ทำกำไรได้แล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ